Sany เอส ไฟ สองร้อยสี่ ประมาณแพ็คคู่นะ กับโกเบซูเปอร์เอ็ก เอ้าฟ้าบันดาลแล้วเนี่ย โอ้โห แม่มาถึงนี่ก็ใส่เลย ต้อนรับนะฮะก็สู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทบัณฑิต แม่ดูว่าทีมงานใครที่ไหนได้ครับ ของโปรดฮะ กับทีมงานนี้ งานลุยโคลน ลอกหนองคลองบึงนี่ต้องยกให้เขาจริงๆ ตรงไหนไม่สวยครับเดี๋ยวแต่งให้ มุงกีศูนย์จุดเก้าสามอะคันนี้นี่ออกมานี่ อยู่แต่กับโคลนเลยนะลุยโคลนลุยน้ำฮะ นู่นอีกคันหนึ่งครับคนละฝั่งเลย แหมคอนเทนต์แบบนี้ก็บอกว่าต้องมีแหละ <laughs> ต้องมีปลาครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ว่าจะได้ปลาไหม โอ้น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สี่สูบคอมเร็วเทอร์โบครับเครื่องยนต์จากค่ายมิตซูบิชินะฮะ กับรหัส ซี เอ็ม ห้าสิบ สร้างแรงม้าได้สูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับ จับคู่มากับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ในรุ่นนี้ออกมาตอนแรกเนี่ยเด่นในเรื่องของค่าตัวครับ ในราคาค่าตัวที่ไม่ถึงสามล้านนะตอนเปิดตัว สองล้านเก้า สองล้านแปด ประมาณนี้ ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันก็น่าจะใกล้เคียงกันครับกับราคาเปิดตัวอาจจะมีขยับเกินมานิดหน่อย ในเรื่องของ ปัจจัยหลายอย่างครับ แต่เขาประคองฮะพยายามไม่ไม่ขึ้นราคา เพราะว่ารุ่นนี้นี่ ภายใต้สโลแกนบอกว่าถูกตั้งแต่เริ่มต้นครับ หัวเก๋ง ได้อานิสงส์มาจากรุ่นสิบนะผู้ชม ส่วนตัวบอดี้ครับ บอดี้จะเป็นรุ่นเก้าครับ แต่ว่าเครื่องยนต์แล้วก็เทคโนโลยีเป็นของรุ่นสิบครับ เราเรียกกันว่า Mix and Match เดี๋ยวรุ้นกันครับ ว่าจะมีปลาไหม ถ้าตักมาอย่างเงี้ยไม่มีพลาดหรอก สิ่งดังเลยคุณผู้ชม ซูเปอร์เอ็ก จากค่ายโกเบ นี่เขาคนละฝั่งเลยนะ แหมถ้าเป็นบุ้งกีตักวัชพืชนี่ปลาเยอะมากเลยนะผู้ชม แกวางดูแล้วมาสะดูดิ มีปลาไหมเนี่ย เสียงมุ้งกรีครับมันโคลงเคลงหน่อย เพราะว่าคันนี้ออกมาเนี่ยก็ลุยโคลนเลยครับ บุ้งกีมุดน้ำมุดตมตลอด แล้วก็พื้นที่ที่เขาอยู่ในอยู่ในเขตของ พื้นที่มีทรายครับ แถวลำมูลนั่นแหละ มีแต่ทรายก่อสร้างครับ ทรายนี่ก็เป็นตัว ตัวดีเลยนะ ที่ทำให้บุ้งกีมัน สึกกร่อนเร็วครับมันเหมือนเอากระดาษทรายมาถูเงินแหละฮะ กินเนื้อในเหล็กครับผู้ชม บางคนมีการแอบแซวบอกว่าขับ Sany ไม่เหงาฮะ มีเพื่อนคือบุ้งกีครับ บุ้งกีนี่คอยคุยตลอด แหมมันก็ตามอายุการใช้งานของเขาแหล้ว โอ้ เคยเห็นในหลายทีมครับเขาแก้ลำด้วยการเอาเอายางในรถยนต์นะครับมาพันเอา แล้วก็อัดจระบีเข้าไปเลย ก็ถามถามเถ้าแก่เขาบอกว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เศษดินเศษทรายครับ เข้าไปในร่องอัดจระบี ช่วยได้นะ ช่วยได้เพราะคันนั้นทำไปถ่าย ชั่วโมงปลาเข้าไป เจ็ดพัน แล้วฮะปัจจุบันก็น่าจะประมาณทะลุทะลุ แปดพัน แล้วแหละ เพราะว่าถ่ายเมื่อประมาณปีที่แล้ว ร้อยยี่สิบลิตรร้อยสามสิบลิตรครับวันหนึ่ง กับการทำงานจริงน้ำมันไม่ข้ามนี้แน่นอน สอบถามหลายๆทีมแล้วฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ พาไปหาปลา เราต้องเดินล่วงหน้าไปฝั่งนู้นแหละครับฝั่งโกเบ เรียบร้อยนะฮะครับคลิปนี้ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย